สวัสดีครับพี่บ่าววันนี้เราก็อยู่กับเกม GTA SAN ออนไลน์นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับผม เก็บเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นแนว FiveM เลยนะครับ แบบมีคีย์อีโมเลยนะครับ ก็สำหรับใหม่ก็วิ่งวันนี้กด N นะครับ ผมรับของไปละ ภาพมันเป็นอะไรวะเนี่ยเฮีย ดูภาพดิ ภาพเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็สำหรับใหม่ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คำแนะนำของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ประมาณนี้นี่ อันนี้จะเป็นจักรยาน เช่าฟรีนะครับ 200 บาท ก็ประมาณนี้ จักรยานเช่าฟรี เอ้า เป็นที่อะไรนะ เอ้า เปิดแล้ว แป๊บนึงนะครับ ผมไปปรับตั้งค่ามันอะไรหรือเปล่า โอเคครับผม แต่ผมก็จะพาไปดูสถานที่ต่างๆของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะผม ไปกันเลย โอเคนะผม แล้วจะเป็นร้านเปลี่ยน skin นะครับ ก็สามารถ นี่ก็จะเป็น ATM นะครับ กด ALT นะครับผม ก็ ATM ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน ตัวนี้จะเป็น ร้านค้านะครับผม แล้วก็เรื่องพิมพ์อะไรนะครับ มันจะมี BUY ข้างล่างนะครับ กด skin จะเอา skin ต่อไปก่อนนะครับ นี่จะเป็น ร้านค้านะครับ หมวกกันน็อก แล้วก็ ข้างหน้าจะเป็น เรียกว่าอะไรวะ ตลาด ไม่ใช่ตลาดเลย เป็นกาลาดกลางนะครับผม กาลาดก็มี ATM นะครับ แล้วก็ จุดเก็บรถนะครับ มีที่เติมน้ำมันนะครับผม ที่เติมน้ำมัน แล้วก็ที่ขายของนะครับ ไม่ที่ซื้อของนี่เฮียพูดผิด ก็ประมาณนี้เลย รถใช้ได้ปะวะ เขาจะขโมย อ้าว ใช้ได้ ใช้ได้แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพาดูสถานที่ต่อไปกันเลยนะผม ไป โอเคนะพี่บ่าว ตอนนี้ผมก็จะมาไปขายของ นะพี่บ่าว น้องบ่าว อันนี้ผมไปขโมยรถใครมาก็ไม่รู้นะครับ นี่ก็เป็นตลาดเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ตลาดเซิร์ฟเวอร์นะพี่บ่าว มาขายของกันได้นะครับ นี่มีอย่างเยอะเลยนะพี่บ่าว เช็ดแม่ตึงอ่ะ รู้เก็บพี่นะโอ้ไม่มี นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงาน ไม่ใช่งาน สำหรับ ตลาดกลางนะครับของเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ก็เดี๋ยวจะเป็นสถานที่ต่อไปเลยนะครับผมไป โอเคนะพี่บ่าว อันนี้จะเป็น สถานที่อาบน้ำนะครับ นี่นะครับ กด N นะมันก็จะทำการอาบน้ำให้เรานะครับผม อันนี้ก็ อาบน้ำนะครับผม ก็จะเป็นอาบน้ำนะครับ อาบน้ำนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ขึ้นมาดิ ไปไหน ขึ้นมาน้องชาย อันนี้อยู่น้องผมเองนะครับ ขึ้นมา ขึ้นยัง โอเค เดี๋ยวมาไปดูสถานที่ต่อไปเลยนะครับผมไป โอเคนะพี่บ่าว นี่ก็จะเป็นงานขุดแร่นะครับ ก็บริเวณขุดแร่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กด N นะครับสำหรับการขุดแร่นะครับผม ก็จะคลิปมันสั้นหรือว่าอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ กูไม่มีรถไปทำงานนะครับ พี่บ่าว ก็ประมาณนี้เลยสำหรับงานคุณใหม่นะครับ คลิปสั้นๆที่หนึ่งนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะครับ คือรถพังนะครับผมไม่มีรถไป ก็เวลาเราขุดเหมืองแร่หนึ่งชิ้น เราขุดหนึ่งครั้งมันก็จะหายไปนะครับ เหมือนระบบเหมือน FiveM เลยนะครับผม คือเท่เลยนะครับ สุดจัดเซิร์ฟแนว FiveM นะครับ มีคีอีโม แล้วก็ระบบกล่องชุบ แล้วก็กล่องปั๊มยา แล้วก็ระบบอุ้มเอ๋อนะครับ น่าจะมีนะ เซิร์ฟแนว FiveM เลยอะสุดจัดอะเซิร์ฟนี้ เอ้ามึงหลอกมาดิมาดิอะไรพี่ไม่ได้ว่าอะไรน้องชายมึงก็มาเดี๋ยวมึงเจอกูไถเดี๋ยวมึงเจอกูใส่มือยาวนะครับ
ไหนๆก็จะจบ
ไหนๆก็จะจบคลิปแล้วมาขออนุญาตต่อยกับมันแป๊บนึงนะผม โอเคครับ มันจะตายนะอย่ากลัวมันตายนะกัน มาดิ อย่าเพิ่งเตะ อย่า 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 อย่าน้อง แม่งเอากูสดเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตายไอ้เหี้ยเอ้ย นี่นะครับ รูปการตายก็จะประมาณนี้นะครับ กด C เพื่อเรียกหมอนะครับผม กด N ศพเด้งนะครับผม ศพเด้ง โอ้ครับกด N ศพเด้งนะครับ นี่ควย